ซึ่งในการเป็นคริสเตียนนั้นก็ไม่ใช่ว่า เข้ามา มาแล้วชีวิตจะ perfect แต่พระเจ้าก็ทรงให้เรานั้นใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติทั่วไป เพียงแต่เรามีสิทธิอำนาจพิเศษก็คือมีพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณผู้ประเสริฐนั้นก็จะนำทุกย่างเท้าของเราไป ด้วยคำอธิษฐานและวางใจพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระองค์สำหรับบุตรชายของข้าพระองค์สิบปกรณ์โสพลมนรักษ์ซึ่งในวัยเด็กนั้นถ้าคนที่อยู่คริสตจักรนี้นานๆก็จะเห็นว่าเขาเป็นนักนมัสการตัวยงตอนเด็กๆแต่ว่าเราก็ใช้ความเชื่อซึ่งหัวใจของพ่อแม่ทุกคนเนี่ยก็คือต้องการที่ให้ลูกนั้นก็อยู่ในกรอบในสิ่งที่ดีและได้รับพระพรและมีชีวิตที่มีอนาคตที่เราเห็นว่า อนาคตที่ดีแล้วก็ซึ่งเราเป็นพ่อแม่ แม้ว่าเราจะเอ่อจะต้องทุ่มเทกับเขามากเท่าไหร่ด้วยจำนวนเงินมากเท่าไหร่นั้น แต่เราสองคนซึ่งเป็นพ่อและแม่นั้นก็ไม่มีความเสียดายเพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งนี้เราทิ้งแสงสว่างให้กับลูกในวันที่เราไม่อยู่ ลูกเราจะมีแสงสว่างไม่ใช่ว่าเราจากไปโดยที่ ลูกเรานั้นมืดแปดด้าน <laughs> ไม่มีอะไรเลย เราก็ปลอบใจกันทั้งสองคนสามีภรรยาว่าไม่เป็นไร แม้เงินที่หามาเราจะต้องทุ่มเทให้กับลูกเป็นจำนวนมากแต่เราก็ไม่ได้เสียดายอะไรเลยเพราะนี่คือลูกเรา และอนาคตเขาอาจจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้วก็บอกว่านี่คือการทิ้งแสงสว่างให้คนคนหนึ่งที่จะสายที่จะฉายแสงต่อไปให้กับคนอีกหลายๆคนเช่นกัน ข้าพเจ้าขอเป็นพยานว่าโจเซฟอ่ะก็ได้จบแพทย์ที่มหาลัยเจ้อเจียงอันดับแปดของโลก เขาก็ได้บักบั่นบางครั้งเขาก็มีความรู้สึกท้อแท้ แต่ด้วยความเป็นแม่ข้าพเจ้าก็หนุนใจลูกแล้วก็มองให้แล้วก็ชี้ทิศทางว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเกิดมา จะเกิดอยู่บนกองเงินกองทองแต่ว่าก็ให้เขาเอ่อพอใจในสิ่งที่มีและตั้งใจทำวันนี้ ถ้าเขาตั้งใจทำวันนี้ที่ดีก็จะส่งผลในวันพรุ่งนี้ที่เขาจะดีและเกิดผลไม่มีปัญหา และในระหว่างที่เขากลับมาเนี่ยเขาก็ต้องรอที่แพทยสภานั้นน่ะจะส่งว่าเขาอ่ะจะสามารถเข้าโรงพยาบาลไหนได้เพื่อที่จะไปฝึกกับแพทย์และหลังจากที่ฝึกกับแพทย์หนึ่งปีแล้วแพทย์ผู้นั้นก็จะเซ็นลายเส้นให้กับเขา ตอนแรกเนี่ยข้าพเจ้าอ่ะก็อธิษฐานเพราะว่าข้าพเจ้าอ่ะ เอ่อลูกอ่ะอยากต้องการที่จะเข้าเลิศศิลป์อย่างมากเลย อยากได้เลิศศิลป์ยังไงก็เลิศศิลป์เราก็อธิษฐานกับพระเจ้า อธิษฐานในขณะที่ แพทยสภายังไม่ได้ส่งรอบสองมาเลยว่ามีโรงพยาบาลกลาง ข้าพเจ้าก็อธิษฐานพระเจ้าคะขอให้โจเซฟได้เลิศศิลป์ขอพระองค์ทรง ประทานแพทย์ผู้ประเสริฐที่จะอุปถัมภ์และให้ความรู้กับเขา เราก็อธิษฐานแล้วเราก็มีความหวังแต่ว่าในขณะที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเนี่ย เชื่อไหมว่า เสียงของพระองค์ได้ลงมาว่า เราได้จัดเตรียมโรงพยาบาลกลางให้กับเขา ข้าพเจ้าบอกว่าเอ๊ะพระเจ้าอธิษฐานขอเลิศศิลป์ทำไมเป็นโรงพยาบาลกลาง พอเสร็จแล้วเราก็เออไม่เป็นไรเราก็วางใจพระเจ้าแล้วก็ใช้ความเชื่อนี้ต่อไป พอสุดท้ายแล้วเนี่ย ลูกชายข้าพเจ้าอ่ะก็ไปสอบเข้าที่เลิศศิลป์ก็ไม่ได้ เขาก็กลับมาก็เสียใจข้าพเจ้าก็เสียใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้าพเจ้าก็ต้องให้พระเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่ง ไม่ว่าคำอธิษฐานของข้าพเจ้าพระองค์จะ say yes หรือ say no ข้าพเจ้าก็ต้องชื่นชมยินดีกับทางที่พระองค์ทรงเลือกให้ ข้าพเจ้าก็แอบร้องไห้เหมือนกันกลางคืนก็แอบร้องไห้ว่าพระเจ้าแล้วลูกจะไปไหนแพทยสภาก็ยังไม่ได้ประกาศเลยว่ารอบสองเนี่ยจะมีโรงพยาบาลอะไรมาบ้าง แต่เสียงของพระองค์ลงมาแล้วว่าเราได้จัดเตรียมโรงพยาบาล กลางให้กับลูกบุตรชายของเจ้าและได้จัดเตรียมแพทย์ผู้ประเสริฐให้กับลูกของเจ้าให้เจ้าดำเนินการไปด้วยความเชื่อ พอหลังจากนั้นก็เวลาก็ผ่านไปประมาณสองเดือน แพทยสภาก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเด็กที่เหลือเนี่ยไปอยู่ที่ไหน แล้วคุณเชื่อไหมว่าการสอบครั้งนี้มีนักศึกษาแพทย์อะเยอะมากสมัครเป็นร้อย แต่ว่าโรงพยาบาลกลางเนี่ยรับแค่สิบ สิบห้าคนเท่านั้น ดังนั้นน่ะมันจะต้องมีเส้นสายแน่นอน จะต้องมีเส้นสายเพราะทุกคนทั้งสิบห้าคนนี้ก็มีเส้นสายหมด เราสองคนก็เอ๊ะพระองค์จะทำยังไงจะหาเส้นที่ไหนก็วิ่งหา และพระเจ้าก็ให้เราหา ซึ่งก็เป็นเพื่อนของดอกเตอร์ชตรีนะเป็นประธานสภากทมที่อยู่ดีก็เอาทำไมคิดถึงคนนี้ได้ นี่ก็คือเข้าสู่พระวจนะว่า เมื่อเราอธิษฐานพระองค์จะให้ และเมื่อเราแสวงหาเราจะได้พบ ดังนั้นคำอธิษฐานของเราเราต้องแสวงหาด้วยและพระเจ้าจะให้พบ และเมื่อเราเคาะพระองค์จะทรงเปิดให้การเคาะนี่ก็คืออาการกริยาที่เราจะต้องลงมือกระทำไม่ใช่ว่าเคาะด้วยคำอธิษฐานคำว่าเคาะนี่ก็คือกริยากริยาที่เราจะต้องกระทำเราก็กระทำแล้วเราแสวงหาแล้วเราก็พบ พอหลังจากนั้นก็มีการสอบเกิดขึ้น ข้าพเจ้าก็ อธิษฐานแล้วก็ปลอบใจลูกไปว่าทำพระเจ้าจะดูแล พระองค์ทรงตรัสว่าแผนงานของพระองค์จัดเตรียมให้กับเราเรียบร้อยแล้ว เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะว่าพระเจ้าอ่ะมาเป็นแค่พระผู้ช่วยให้รอด ดังนั้นพระผู้ช่วยให้รอดก็คือเราต้องทำด้วยไม่ใช่ว่าอธิษฐานแล้วเรานั่งรอคอยให้ลอยมา ก็ไปเข้าสู่พระวจนะที่เป็นจริงในชีวิตของข้าพเจ้าก็คืออธิษฐานแล้วเราจะให้ แสวงหาแล้วเราจะให้พบ และเคาะและเรา อธิษฐานแสวงหาก็คือ ต้องไปแสวงหาด้วยและเคาะก็คือกริยาที่เราต้องลงมือทำ หลังจากนั้นเนี่ยข้าพเจ้าก็อธิษฐานทุกคืนไม่ได้ ให้เออก็ขอขอให้พระเจ้าทรงนำแต่ก็รู้คำตอบแล้ว อยู่ดีๆโรงพยาบาลกลางก็มาแล้วก็บอกอุ้ยพระเจ้ามาอุ้ยขอบคุณพระเจ้าก็ยึดในคำที่ข้าพเจ้าได้ยินว่าเราได้จัดเตรียมโรงพยาบาลกลางให้ลูกลูกเจ้าจะสอบได้ ให้เจ้าไปดำเนินการในเรื่องผู้อุปถัมภ์ทั้งหมด หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็พอหลังจาก ไปสมัครและในหนทางที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้ รู้ไหมว่าถ้าสิ่งใดที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้กับเรา ทางนั้นจะราบรื่นราบเรียบและไม่มีอุปสรรค แล้วก็ไปอย่างธรรมดา และ การสมัครอะไรก็ไปอย่างราบรื่นแล้วก็แพทยสภาเอ่อผู้อะไรสภา ผู้ว่าสภากทมก็ยกหูโทรเลยฝาก แต่พอหลังจากที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยหมอใหญ่เขาบอกว่า ไม่ว่าจะเส้นใหญ่แค่ไหน ถ้าความรู้ความสามารถไม่ดีเขาก็ไล่ออกเขาไม่สนใจว่าจะมีเส้นอะไร แต่อย่างน้อยเนี่ยเส้นนี้ก็นำพาให้ใบสมัครของลูกเราเนี่ยเข้าไปสู่มือหมอมือแพทย์ แล้วพอวันที่ไปสอบเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างเราก็ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่ไม่ดีก็มีสิ่งดีที่ซ่อนอยู่ เอ่อมีการแพร่ระบาดโควิด พูดคุยกับเราโดยตรงไม่ได้ directly โดยตรง แต่วันนั้นน่ะโจเซฟไปคนเดียวแล้วมีอีกคนหนึ่งมาจากประเทศอังกฤษก็มีแค่สองคนน่ะ มันก็เลยเป็นการที่ว่า พระเจ้าเปิดประตูและเปิดโอกาสให้เขาได้คุย directly กับหมอคนนั้น ทั้งการแบบว่าว่าจะต้องทำยังไงทำยังไง และการสอบเนี่ยหมอก็ให้เขาสอบที่ห้องฉุกเฉินนี่เลย เขาก็เขาก็คุยขอบคุณพระเจ้านะ ทำไมอ่ะที่เขาเขาก็จะมีเวลาดูหนังสือออกยืดออกไป แล้วเขาบอกว่าที่เขาดูมาเนี่ยคือข้อสอบทั้งนั้นเลยที่พระเจ้าทรงประทานให้เขา แล้วเขาก็เขียนเขียนใช้เวลาเราก็สองคน พ่อแม่ก็นั่งรอลูกเนี่ย ใช้เวลาร่วมแบบร่วมห้าชั่วโมงในการทำข้อสอบเนาะ เขาก็บอกว่าใช้เขียนอย่างเดียวเลยหมาม้าใช้เขียนอย่างเดียวเลยแล้วขอบคุณพระเจ้าที่มันตรงทุกข้อ พอเขาบอกเขาเขียนไปก็อ่ะคนนั้นลากมาฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย หมอก็ทำไป แล้วพอหลังจากนั้นก็ ก็ใช้เวลานานมากเลยทั้งสัมภาษณ์ได้คุยโดยตรงกับหมออะไรอย่างเงี้ย พอวันหนึ่ง ผลประกาศออกมา ลูกเราติดอันดับเก้า เราก็ขอบคุณพระเจ้าเราก็สรรเสริญพระองค์สำหรับการจัดเตรียมสิ่งที่ดีงามให้กับ ผู้ที่รักพระองค์และอยู่ในยืนอยู่ในพระสัญญาของพระองค์ตลอดเวลา แม้ว่าลูกยังไม่เข้ามาในที่นี้ แต่ข้าพเจ้ารู้ว่า มันไม่ใช่วาระ ที่เขาจะมารับใช้เพราะมันเป็นวาระแห่งการเรียน เป็นวาระแห่งการ มีประสบการณ์และมีความรู้ และเมื่อถึงวันนั้น เขาพรักพร้อมเพื่อการดีในทุกสิ่งแล้วพระเจ้าก็จะนำเขาเข้าสู่การรับใช้เหมือนกับเรา แต่เราซึ่งเป็นพ่อแม่ เราจะต้องเป็นแบบอย่างให้ลูกเห็นว่า เมื่อพ่อแม่เป็นคริสเตียน พ่อแม่มาโบสถ์ทุกอาทิตย์ เขาก็จะเห็นภาพนี้ เราก็วันนี้ข้าพเจ้าก็สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า แม้คำตอบบางสิ่งจะนำซึ่งความทุกข์ใจมาให้กับเรา แต่ข้าพเจ้าก็ให้พระองค์นั้นเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของข้าพเจ้า คำตอบที่ yes หรือ no เป็นสิ่งที่ พระองค์ทรง จะให้ ในอนาคตเนี่ย เป็นคำตอบไม่เพียงแต่เป็นคำตอบที่ดีที่สุด พระองค์จะให้คำตอบนั้นดีที่สุดและสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา วันนี้ ให้เราวางใจพระองค์ รักพระองค์ และทำตามพระบัญญัติของพระเจ้า มีจิตใจทั้งความคิดทุกอย่างที่ดีงาม และพระองค์จะทรงนำเราและไม่เพียงแต่นำเรานะ ด้วยพระองค์ทรงตรัสว่า พระพรนั้นจะตกถึงลูกหลาน ของเจ้าด้วย ข้าพเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรที่มากมาย ที่ข้าพระองค์นั้น นับ พระพรอย่างมากมายและเหลือล้น เราสรรเสริญพระองค์และเชื่อว่าพระเจ้าจะนำบุตรหลานลูกหลานเลโลนของข้าพระองค์ได้รับพระพรสืบสืบไปเป็นนิจเราสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมน ไปไปที่ตอนนั้นยังไม่มีการเลือกประธานสภา ผมก็มืดแปดด้านเหมือนกัน ก็โทร ต้องต้องมีเส้นนะที่ที่อะไรครับ โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะนะ ต้องมีเส้น คือในประเทศไทยต้องมีเส้นหมดอย่างน้อยต้องมีเส้นฝาก นะ ผมได้พาไปหา คุณหมอวิรัต ซึ่งเป็น เป็นเป็นแพทย์คริสเตียน อยู่ในของ เอ ซี เอ เรานี่แหละนะครับท่านท่านก็เคยมาที่คริสตจักรเราเป็นประธานท่านอยู่จุฬาท่านก็บอกว่า ให้เขาไปแล้วกันนะเพราะว่าเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้อยู่ใน ของกรมอนามัยเพราะว่ามันขึ้นกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข แล้วทุกอย่างมันก็แปลกมากเลยนะครับเพราะถ้าเป็นเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนผม เป็นเลขาของ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็ ก็ไม่มีปัญหา นะแต่ถ้าเราอธิษฐานกันก็รู้สึกว่า มันน่าจะยาก รอบแรกก็เลยให้เขาไปสอบเพื่อให้เขาได้ทดสอบว่า สิ่งที่เขาเป็นเรื่องนั้นน่ะถ้าเขาเอากำลังเขาเอง เพราะเขาบอกเขาจะไปตามเพื่อนเพื่อนเขาอยู่ที่นั่นหมดเลยแต่เพื่อนเขาก็ไม่มีใครติดสักคนนะนะ ผมก็บอกว่า เราไปตามพระเจ้าดีไหม เขาบอกว่าเพื่อนเพื่อนเขาอยู่นั่นเขาจะตามเพื่อน ผมก็บอกไม่เป็นไรงั้นก็อธิษฐาน ถ้าไปฝากหลายที่นะฝาก ทั้งรองฝ่ายควบคุม รองผอ.ฝ่ายควบคุมโรคติดต่อ ที่ตรงบางเขนก็รู้จักกันนะ ไม่ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน นะ สุดท้ายก็ ยาวอย่างที่เมื่อกี้เป็นพยาน จนกระทั่งผมไป โรงพยาบาลกลาง แล้วนึกเอ๊ะแล้วเราจะหาใคร อยู่ๆก็ ขึ้นขึ้นได้โอ้เขาเลือกเลือกในเอ่อเลือกผู้เขาเรียกว่าอะไรสภาผู้แทนราษฎรเอ่อสภาผู้แทนกรุงเทพมหานครไปเพิ่งเลือกไป แล้วก็ สนิทกันมากเลย ก็เลยโทรไปเป็นประธานสภากรุงเทพมหานครก็ใหญ่ พอๆกับผู้ว่านั่นแหละ จริงๆก็รู้จักกับผู้ว่าแต่ไม่สนิทก็ไม่กล้าโทรก็อธิษฐานได้เลยบอกอืมโทร นั่งกินอยู่กับแฟนนั่นเลยโทร เขาประชุมอยู่เขารับสายผม แล้วเขาก็ไลน์มาผมผมผมประชุมอยู่เดี๋ยวผมจะโทรกลับ แล้วผมมานั่งรอประมาณถึงเที่ยง เขาก็โทรกลับมาจริงๆ เขาบอกว่า ชื่อวิรัตมินชัยนันท์นะเป็นเพื่อนเป็นร่วมงานมาตลอดนั่นต้องเป็นอัศจรรย์เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีจังหวะนี้นะแล้วเขาไม่ได้เป็นประธานสภายากมากเลยเขาก็บอกเดี๋ยวจัดการให้เลยโทรให้เดี๋ยวนี้เลย แล้วเขาก็โทรให้ เพราะว่าโรงพยาบาลกลางขึ้นกับ กรุงเทพมหานคร ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ มีคนสมัครเยอะมากเลยนะ แต่พระเจ้าเขาอวยพรนะ แต่เขาก็ไปสอบแล้วส่วนหนึ่งก็ต้องสอบได้ด้วยต้องมีคะแนนด้วยไม่มีคะแนนเขาก็ไม่เอานะ ก็ตอนนี้พร้อมหมดแล้วนะแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วผมก็ไปเตรียมที่เตรียมสถานที่ต่างๆ นะครับเพื่อเขาจะได้ใบ ประกอบวิชาแพทย์จากแพทยสภาอย่างถูกต้องก็ขอบคุณพระเจ้า นี่คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้หมดแล้ว เราแทบไม่ต้องทำอะไรเพียงนะแต่ผมนี่อธิษฐานข้ามคืนเลยนะอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานผมมีหน้าที่อธิษฐานอย่างเดียวเลยทำอย่างอื่นไม่ได้เลย อธิษฐานอย่างเดียวเลยแล้วพระเจ้าก็จัดเตรียมให้หมดเลยพอโทรปุ๊บก็แล้วก็ติดตามให้อะไรให้นะครับจนกระทั่งมาเจอ วันที่สอบแล้วมาเจออีกเอ้าเครียดอีกอธิษฐานอีกเพราะว่าถ้าไม่ไปสอบวันนั้นก็คือไม่ต้องสอบแล้ว ไม่ได้ไม่ได้สอบแล้ว ก็อธิษฐานอธิษฐานนะสุดท้าย แพทย์ที่ โรงพยาบาลกลางที่เป็นคนดูแลก็บอกว่า อ่ะมา ไม่เป็นไร วันที่ยี่สิบสามมา อู้ขอบคุณพระเจ้า นะครับ ก็ไปสอบ นะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นผมก็ไปนั่งไปตั้งแต่ตีห้านะโรงพยาบาลกลาง แล้วก็ไปนั่งอธิษฐานจนกระทั่งเขาเสร็จบ่ายโมง ผมอธิษฐานอยู่ที่ร้านกาแฟนั่งอธิษฐานอย่างเดียวเลย ขอพระเจ้าอย่างเดียวเพราะ ถึงแม้ว่าจะได้ผู้อุปถัมภ์แล้วแต่ถ้าเราไม่อธิษฐานก็อาจจะหลุดได้เพราะมารซาตานก็กำลังทำงานอยู่ สุดท้ายเนี่ย วันนั้นที่ผมไปเนี่ยนะโรงพยาบาลกลาง แล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่ใครๆก็อยากเข้าไปด้วยเพราะเป็นโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครที่ถือว่าดีมากๆเลยนะมีมีแพทย์ที่เก่ง หลายสาขาซึ่งเขาก็ได้อยู่ในกลุ่มของแพทย์ที่จะสอนเขาซึ่งเป็นแพทย์ที่เก่งมากๆนะครับ จากสาขาต่างๆจะมารวมอยู่ที่นี่นี่โรงพยาบาลกลางคนเยอะมากนะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ โดยความเชื่อถึงบอกว่าฤทธิเดชโดยความเชื่อเป็นยังไง นะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำพยานนี้ นะครับถึงเป็นคำพยานของผู้รับใช้พระเจ้าแต่ถ้าผู้รับใช้พระเจ้าไม่ได้เดินกับพระเจ้าอย่างถูกต้องก็คงไม่เกิดผลมากมายเพราะฉะนั้นผลดีแห่งการเชื่อฟังจึงเกิดผล